ขอเจริญพร คุณโยมทั้งหลาย วันนี้พามาปลูกต้นมะม่วง ปลูกต้นมะม่วงเนี่ย เราจะบอกว่า ผลของมันเนี่ย ก็ย่อมออกในวันข้างหน้า ดังนั้นทุกคน จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าพึ่ง ลูดมันกินทั้งหมด หมายความว่าถ้าเกิดว่าของมันยังไม่โตเนี่ย พยายามอดใจไว้อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อย่าไปทำอะไรโดยที่ อยากได้วันนี้พรุ่งนี้ทุกอย่างเนี่ยเราต้อง หว่านพืชไว้ก่อน ผลมันจะออกมา อย่าคิดว่าพรุ่งนี้จะต้องได้ปรืนนี้ต้องได้ แล้วที่สำคัญ อย่าไปสนใจมัน ว่ามันจะได้ผลมากหรือผลน้อย ที่สำคัญคือเราได้ธรรมชาติ ธรรมชาตินี่แหละ มันเป็นตัวกำหนดให้เราได้อากาศดีๆ จากต้นไม้พวกนี้ เราช่วยกันรักษาต้นไม้ เราช่วยกันดูแล น้ำใจให้กับต้นไม้สักนิดหนึ่งแค่หยดน้ำใส่ วันละ กระป๋องสองกระป๋องวันละกระแป๋งสองกระแป๋ง ถือว่า ต้นไม้ก็ได้โต เราก็ได้อาศัยต้นไม้ ปัจจุบันนี้โลกเราร้อนเป็นอย่างมาก เราต้องมาช่วยกัน พยุงเรื่อง ต้นไม้ที่สำคัญเลย คุณโยมต้นไม้คือธรรมชาติ ธรรมชาติให้อะไร คุณโยมธรรมชาติให้ความชุ่มชื้น กับชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลาย คนเราเช่นเดียวกัน ถ้าเรามีน้ำใจให้คนอื่น รดด้วยน้ำใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้กับคนอื่น คนอื่นก็ยิ้มแย้มให้กับเรา ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีน้ำใจนะ เราก็ ไม่ได้รับการตอบสนองกลับคืนมา เรายิ้มให้เขาอย่าไปหวังผลว่าเขาจะต้องได้อะไร วันนี้ขอเจริญพรแค่นี้